มีหลายๆคนถามว่ามาอยู่ hospitel นี้ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมไหม คือถ้าผลเป็น positive เนี่ยจริงๆเข้ามาในระบบปุ๊บเนี่ยทางรัฐบาลจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด ถ้าเราใช้สิทธิ์ของรัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐประกันสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือ จะต้องนอนอาจจะโรงพยาบาลอาจจะจัดให้ว่าอาศัยนอนร่วมกับคนอื่นก็คืออาจจะห้องละ2คน แต่ว่าถ้าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วที่ติดอย่างเงี้ยก็นอนด้วยกันได้ห้องเดียวกัน แต่ถ้าเป็นในกรณีอย่างแอนเนี่ยติดคนเดียวแล้วก็เรามีประกันโควิดหรือว่ามีประกันชีวิตก็อาจจะใช้สิทธิ์ ขอทางโรงพยาบาลว่าถ้าเราสะดวกเป็นขอห้องเดี่ยวเผื่อคนในครอบครัวเราที่มีอาการและตามมาแบบในกรณีนี้เนี่ยเราก็ใช้ในส่วนของประกันไป คือถ้ามีค่าใช้จ่ายที่มันเกินจากวงเงินประกันของเรารัฐบาลเขาก็ออกให้แต่ส่วนใหญ่รัฐเนี่ยจะใช้สิทธิ์ของประกันก่อน แล้วก็ค่อย จ่ายเพิ่มเติมในส่วนต่างให้ทีหลังก็คือไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลย ประมาณนี้ค่ะ